สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับโมเองค่ะ ก่อนที่โมจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะโมไปศึกษามาก่อนแล้วค่ะ งั้นไปดูในตัวเกมกันเลย นี่ค่ะทุกคนภาพในตัวเกมสวยน่ารักมากเลยค่ะ ไปสร้างตัวละครกัน ตัวละครมีเยอะแยะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เต็มเลยค่ะทุกคน ดูดีน่ารักมากเลยงั้น โมไม่รู้นะว่าเขาคนหลายคนเอาอะไรกัน แต่โมอยากได้อันนี้ ส่วน สีผิว โมขอสีขาวนะทุกคนเพราะว่า มันน่ารักส่วนตาโมก็ขอเอาอันนี้ก็แล้วกัน เปลี่ยนสีตาได้ด้วย เอาอันนี้ คิ้วมันก็ได้อะไรทุกคนอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็แก่ไป อันนี้ล่ะ เปลี่ยนสีได้ด้วยนั้นขอเปลี่ยนสีก็แล้วกัน งั้น เปลี่ยน ปากก็ขอเอาอันนี้นะทุกคนส่วนขอฝ่ายนิดนึงมันดูมีเสน่ห์ค่ะ นี่ ส่วนผม ส่วนลูกอะไรคนนั้นโมเอาอันนี้ก็แล้วกัน สีผมโมอยากได้สีบอลคนให้มันเหมือนโรเซ่แบ็คพิงอะแล้วโมก็ชอบสีบอลด้วยทุกคน อันนี้ น่ารักมากเลยทุกคนดูดี ส่วนเสื้อผ้าไม่ต้องแต่งจะเต็มเท่าไหร่ เดี๋ยวไปซื้อเสื้อผ้ามาใส่ใหม่ก็ได้ เอาอันนี้ เอาอันนี้ อันนี้ดีไหม ไม่อะ เอาอันนี้ดีกว่า รองเท้าก็จะเป็นสีแดงแดงนิดนึงให้มัน เลิศ นะ ไปกัน มาถึงแล้ว ถึงแล้วจ้ะหลาน เดินทางปลอดภัยนะ ขอบคุณค่ะคุณลุง ว้าว การแสดงโซเหรอเนี่ย น่ารักจังเลยอ่ะ อุ๊ย ทุกคนโมสร้างบ้านไว้แล้วนะ ไปดูบ้านกัน อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่งนะคะ ทุกคนก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ มีห้องครัว มี เอ้าหล่นเฉยเลยอ่ะ หล่นได้ไง เอ้า แล้วก็จะเป็นโต๊ะกินน้ำ โต๊ะแบบ น่ารักน่ารักนะคะทุกคน อันนี้ก็ดูดี อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะบาร์นะคะทุกคน ไฟสีม่วงๆนะ ไปดูชั้นสองกันทุกคน ไปกัน ชั้นสองก็ ชั้น2ก็จะเป็น ที่นอนนะคะทุกคนดูดิเสื้อผ้าเต็มหมดเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นนอนนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคน แล้วเราไปดูชั้นที่3กันเลยค่ะ ไปกัน ส่วนชั้นที่3ของหมูก็จะเป็นพื้นที่ว่างๆนะคะทุกคน ก็จะเป็นที่นั่งเยอะแยะ มีของตกแต่งนะคะทุกคน ว่างๆนิดนึง ก็จะเป็นที่นั่งชมวิวที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะ นี่ก็เย็นแล้ว กินอะไรดีน่าหิวจะเย่เลย งั้นไปกินพิซซ่าดีกว่าน่าอร่อยแฮะ งั้นขอไปเปลี่ยนชุดก็แล้วกัน ไปเปลี่ยนชุดกันเลย มันก็ขอเป็นชุดเดิมนะคะทุกคน เพราะว่า มันน่ารักอ่ะ ชอบชุดนี้มากเลยค่ะทุกคน ชึบ ชึบ เสร็จแล้วค่ะ ไปกันกินพิซซ่า ไหนนะร้านพิซซ่าอยู่ไหนนะ ร้านพิซซ่า เอ้ย อยู่นี่ไงเจอแล้ว สวัสดี สวัสดีค่ะคุณลูกค้า รับอะไรดีคะ ฉันเอาพิซซ่าหน้า double cheese แล้วคุณลูกค้าจะเอาเครื่องเคียงอะไรอีกไหมคะ เอาเฟรนช์ฟรายกับน้ำแดงแก้วหนึ่งนะคะ คุณพี่ ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าไปนั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปนั่งรอได้เลย นั่งรอดีกว่า นั่งรอดีกว่า น่าอร่อยแฮะ ดูดิดูจากร้าน ชิบ double cheese ชึบ เฟรนช์ฟราย แล้วก็ double cheese แล้วก็ น้ำแดง น้ำแดง เอาน้ำแข็ง2ก้อนก็พอแล้ว นี่ชึด ตัวเสร็จแล้ว เอาไป เสิร์ฟดีกว่า ลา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  มาแล้วครับคุณลูกค้า พิซซ่าที่คุณลูกค้าสั่ง ขอบคุณค่ะ น่ากินจังเลย น่ารักด้วยอ่ะ อุ๊ย น่ากินมากเลยค่ะ ยำ อร่อย งับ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 อร่อยจัง งับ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 อร่อยอ่ะ อุ้ย อิ่มจังเลยวันนี้ โอ้ยอิ่ม จะแตกแล้วท้องเนี่ย กลับบ้านดีกว่า คุณลูกค้าคะจ่ายตังค์ด้วยค่ะ ไม่จ่ายค่ะ บึนๆนะคะ อุ้ยมาถึงบ้านแล้วไปอาบน้ำดีกว่า ใส่ชุดอาบน้ำ ชึบ เอาทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ เอาเป็นไรอีกล่ะเนี่ย ชึบ เสร็จแล้ว อาบน้ำดีกว่าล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 า วันนี้พิซซ่าอร่อยมากเลยอ่ะ ไปนอนดีกว่า ลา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  พรุ่งนี้จะไปช้อปปิ้ง ลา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  ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โมด้วยนะคะ